พบกับเอ๊ะยังไงนิวส์ที่จะพาทุกคนเกาะติดประเด็นร้อน ไขข้อสงสัย รู้ทันเหตุการณ์ก่อนใคร
โซดาไฟใช้ขจัดสิ่งอุดตันในท่อระบายน้ำ ถึงการใช้งานจะคล้ายคลึงกับน้ำยาล้างห้องน้ำ แต่ห้ามใช้ร่วมกันเป็นอันขาดนะครับ เพราะโซดาไฟหรือโซเดียมไฮดรอกไซด์มีคุณสมบัติเป็นด่างแก่ หากผสมกับน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีส่วนผสมของกรดไฮโดรคลอริก จะทำให้เกิดก๊าซคลอรีน เป็นก๊าซพิษก่อให้เกิดอาการระคายเคืองทางผิวหนัง ดวงตา และระบบทางเดินหายใจ หากมีความเข้มข้นสูง อาจทำให้ผู้ที่สูดดม หมดสติ ระบบหายใจล้มเหลว ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ รวมถึงน้ำยาล้างท่อที่มีกรดซัลฟิวริก น้ำยาฟอกขาว สารแอมโมเนีย และกรดชนิดอื่น เมื่อผสมกับน้ำยาล้างห้องน้ำ สามารถเกิดเป็นก๊าซพิษชนิดต่างๆ มีความอันตรายรุนแรงเช่นเดียวกันเลยนะครับ หากเผลอผสมสารเคมีกับน้ำยาล้างห้องน้ำ สังเกตปฏิกิริยา มักเกิดเสียง ไอระเหย ความร้อน ฟองฟู่ มีกลิ่นเหม็นฉุน หากปริมาณไม่มากให้เจือจางด้วยน้ำเปล่า เปิดช่องระบายอากาศออกจากพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงการสูดดมไอระเหย ล้างทำความสะอาดพื้นที่หลังไอระเหยหมดลง อย่าพยายามหยุดปฏิกิริยาด้วยการใส่น้ำยาหรือสารเคมีอื่น ทั้งนี้เราควรอ่านฉลากและคำแนะนำบนขวดผลิตภัณฑ์ก่อนใช้งานทุกครั้ง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนะครับ
ติดตามเอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ
ทุกวันพุธได้ตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand Soundcloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรงและ TikTok NSMThailand เวลาสองทุ่มตรง